มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าระยองประกาศปิดหาดแม่รำพึงนะคะ ห้ามเข้าเด็ดขาดหลังคราบน้ำมันทะลัก เตือนควรอยู่ห่างจากจุดที่มีกลิ่นน้ำมัน หากเกิดอาการแพ้รีบเข้าพบแพทย์ทันทีค่ะ วันที่ 29 มกราคม 2565 เวลา 12 นาฬิกา นายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าระยองกล่าวว่าขณะนี้นะคะ ทางจังหวัดได้ประกาศปิดชายหาดแม่รำพึง ห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าออก โดยจะมีเจ้าหน้าที่สกัดปิดเส้นทางเข้าออกนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายนอกจากนี้นะคะ ยังขอความร่วมมือทางร้านค้าทุกแห่งริมหาดแม่รำพึงปิดร้านทั้งหมด จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ ด้านนายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองนะคะ กล่าวว่าขณะนี้ส่งหน่วยแพทย์ลงไปในพื้นที่ เพื่อช่วยรักษาให้กับผู้ที่มีอาการแพ้สารเคมีและก็กลิ่นของน้ำมัน พร้อมฝากเตือนประชาชนในพื้นที่ไม่ควรอยู่ในพื้นที่ที่มีคราบน้ำเกยหาด เพราะอาจจะเกิดอาการแพ้ได้ ควรอยู่ห่างจากจุดที่มีกลิ่นน้ำมัน หากเกิดอาการแพ้ให้รีบเข้าพบแพทย์ทันที ผู้ว่าระยองนะคะ ประกาศปิดหาดแม่รำพึง ห้ามเข้าออกเด็ดขาดค่ะ หลังคราบน้ำมันทะลักนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ